ก็ช้าง เอฟเอ คัพนะคะก็เป็นถ้วยเก่าแก่นะคะครบรอบ 10 ปีนะคะแล้วก็เป็นถ้วยที่มีทุกทีมสนใจมากที่จะมาลงแข่งขันนะคะก็ในรอบนี้นะคะ AIS ก็จะถ่ายทอดสดนะคะทุกแมตช์นะคะตั้งแต่แมตช์แรกนะคะก็ฝากเชิญชวนนะคะแฟนบอลของทุกสโมสรมาเข้าชมกันด้วยนะคะค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เข้าสู่งานแถลงข่าวและพิธีการจับสลากประกบคู่การแข่งขันฟุตบอลคือของรางวัลที่หลาย ๆ ทีมปรารถนานะครับ แล้วก็แย่งชิงกันนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ อีกท่านหนึ่งครับ ขอเรียนเชิญคุณสุรพลอุทินทุนะครับผู้บริหารน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ จะให้เกียรติจับหมายเลขนะครับ ถ้ากรณีที่ไม่มีตัวแทนทีมมานะครับ โดยทางท่านนายกนั้นจะเป็นผู้จับชื่อสโมสร